รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเทปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มกราคมถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า นะครับเรียกว่าเป็นดวงประจำสัปดาห์เทปแรก
ค่ะ
นะของรอบปีนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งไปบวชมานะและเพิ่งลาสิกขามาถึงที่กรุงเทพก็วันที่ สิบสี่ มกราคมและก็เริ่มมาโอ้โหดูหลากหลายรูปแบบเลยหลายท่านได้ติดตามกันแล้วนะครับก็มีดวงประจำปี สองห้าหกห้า
ค่ะ
ลงให้แล้วทุกลัคนาแยกให้เลยแล้วก็จะมีดวงดีเกรด A บวกของปี
ค่ะ
สองห้าหกห้า
อืม
นะพี่หน่อยเช็คยัง
เช็คแล้วค่ะ
มีตัวเองยังเปรี้ยวมีมีตัวเองยัง
อะไรนะ
เช็คแล้วค่ะไม่มีเลย
อ่า
เอายังไม่มีนะ
ค่ะเกรดบวกอะ
เอ
<laughs> ค่ะ
อก็ก็ทำไว้ให้แล้วแล้วก็มีแปดลัคนาที่ต้องระมัดระวังในปี สองห้าหกห้า
เราต้องระวังเรื่องอะไรบ้างคะ
อืม
อันนี้สำคัญมากที่
อาจารย์
อืม
อาจารย์ดูเนี่ยบางคนก็มีเรื่องสุขภาพ
อืม
บางคนก็มีเรื่องเงินรั่ว
อืม อืม
บางคนก็มีเรื่องคนมาเลื่อยขาหักหลัง <laughs> อะไรกันนะเออ
เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือมีหลายเรื่องใช่ไหมคะ
ต้อง ต้องมันหลากหลายว่าแต่ละลัคนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยังเป็นดาวจร
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าดาวในชะตากำเนิดฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้เป๊ะๆของตัวเอง
ค่ะ ต้องมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีสองห้าหกห้าค่ะ
อ่าอันนี้ถูกต้องเลยเออเพราะว่าคืออาจารย์ได้ทำแบบตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า
ค่ะ
ออกมาเนี่ยนะครับเรียกว่าจะมีการตรวจแบบนพเคราะห์เสวยอายุ
อืม
นะจะดูเลยว่าในช่วงอายุนี้นะดาวอะไรเสวยอายุอยู่แล้วมีเวลาอีกเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่เพราะบางคนเนี่ยอยากเริ่มธุรกิจใหม่ในปีนี้
ค่ะ
นะถ้าเราดูนพเคราะห์เสวยอายุแล้วเวลามันไม่พอไม่พอการคืนทุนไม่พอหรือหกเดือนไม่พอแปด แปดเดือนไม่พอหนึ่งปีไม่พอสองปีไม่พอเราจะรู้ทันทีเลยว่าควรหรือไม่ควร
อืม
ค่ะ
หรือดาวอะไรที่มันส่งผลอยู่แล้วมันจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเราก็จะแก้ไขได้ทัน
ค่ะ เพราะบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง
นะ
อ่า ครอบครัว
อืมมี
เรื่องการไปกู้เงินการไปขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ
เออ อืม
แต่ว่าไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหนนะคะ มาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ
อืม
เพราะจะได้แนวคิดแล้วก็แนวทางแล้วก็คำแนะนำที่ดีแน่นอนค่ะค่ะ
ใช่ มีหลายท่านที่บอกว่าเนี่ยจะมีลูกดีไหม
อืม
จะแต่งงานดีไหม
ค่ะ
จะลงทุนทำธุรกิจดีไหมอะไรเงี้ยมันมันต้องเช็คหรือจะผ่าตัดดีไหมอะไรเงี้ยนะอืม
อืม เหมือน เหมือนเราไปตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นการตรวจสุขภาพดวงให้เช็คแบบละเอียดยิบเลย
ครับ
รับรองว่าอันนี้จะเป็นคำแนะนำที่ดีแล้วก็หาทางออกไปด้วยกันเนาะค่ะ
อืม ละเอียดยิบ อ่าในสัปดาห์วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้านี้นะมีสี่อันดับที่จะเป็นคนดวงดีประจำสัปดาห์
อื ม
อืม
สี่อันดับนี้คือ
หนึ่ง
ต้องดีสุดยอดใช่ไหมอาจารย์
ลัคนาสถิตเมษนี่คนดวงดีนะ
ดวงดีค่ะ
สองลัคนาสถิตธนูโอ้โหพี่หน่อยติดโผด้วยนะเนี่ย
โอ้ ติดโผนะคะ
สามก็คือลัคนาสถิตพฤษภ
ค่ะ
อืม
นะติดโผแล้วสี่ลัคนาสถิตกุม
โอ
ในสัป้ดาห์นี้นะอันนี้คนดวงดีประจำสัปดาห์นะ
ค่ะ
อ่าในแต่ละสัปดาห์เราก็จะทำให้อย่างนี้ตลอดนะแล้วก็มาดูกันในรายละเอียดนะครับลัคนาสถิตกรกฎคนแรกเลยหรือคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
คือยังมีปัญหาให้ต้องตามแก้ไขในสัปดาห์นี้นะครับมันจะเป็นประมาณแบบงูกินหางวนไปวนมา
แก้ตรงนี้เรื่องตรงนี้มีต่อเรื่อง
อ๋อ
คือมันมีความต่อเนื่องกัน
อื่น ค่ะ
นะว่าถ้าไม่ทำเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ยังมีปัญหาถ้าทำเรื่องนี้เรื่องนี้ก็มีปัญหามันยังวนกันอยู่สุดท้ายปัญหาก็คือเรื่องเงินนะถ้ามี
อ๋อ
อืม
เงินเข้ามาจบเลยปัญหาทุกอย่างจบนะฉะนั้นต้องมีความอดทนต้องรอบคอบนะแล้วจะมีผู้ช่วยเหลือให้ใช้เรียกว่าสติปัญญาของตัวเองขอพร
ค่ะ
นะแล้วอดทนเดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลาย
ผู้ช่วยเหลือนี่เป็นผู้ใหญ่หรือว่า
ผู้ช่วยเหลือเนี่ยได้ทุกแนวเลยนะใครที่
ค่ะ ได้หมดเลย
อืม
มีครูบาอาจารย์เคารพนับถือก็อธิษฐานจิต
ค่ะ
นะใครที่มีผู้ใหญ่ก็ไปคุยไปให้เขาช่วยหรือมีเพื่อนช่วยได้หมดต้องมีผู้ช่วยเหลือนะ
อืม อืม
ก็คือไปขอคำปรึกษาได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าอย่าลุยเดี่ยวลุยเดี่ยวก็เหนื่อยเหนื่อยวนไปวนมาโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปลัคนาสถิตเมษนะเมษสัปดาห์นี้จะมีความสมปรารถนานะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
โอ้โห อันนี้
นี่
สมใจนึกเลยนะเนี่ย
หรือบางคนนะรอบสิบหกที่ผ่านมาก็ได้รับโชคลาภมาแล้ว
อืม
ยังเป็นอยู่ในช่วงที่แบบเออได้ตังมาใช้จ่ายสบายใจมีความสุขนะแล้วก็กำลังวางแผนจะทำอะไรบางอย่างนะในในสัปดาห์นี้เป็นการวางแผนเราจะคิดไปข้างหน้าวางแผนไปข้างหน้านะมีความสำเร็จรออยู่นะครับอันนี้เมษนะต่อไปพิจิกนะครับพิจิกเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็มีการวางแผนขยับตรงนี้แปะตรงนั้นขยับตรงนั้นแปะตรงนี้โยกตรงนั้นก่อนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องหมุนเวียนใช่ไหมคะ
อ่าต้องหมุนเวียนต้องหมุนเวียนเช่นสมมุติเฮ้ยเอาเงินกู้ประกันชีวิตออกมาก่อนไปโปะค่ารถก่อนนะไปโปะค่าประกันก่อนเสร็จปุ๊บเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันจะโยกได้
รู้สึกว่าอันเนี้ยวันนี้จะหมุนเก่งนะอาจารย์
<chuckles>
นะพิจิกก็ต้องโยกก่อนโยกไปโยกมาในในสัปดาห์นี้นะเสร็จแล้วเนี่ยจะมีโชค
ค่ะ นะ ค่ะ
อืมโชคด้วย
นะต้นกุมภาจะมีโชคนั้นเตรียมตัวไว้นะเปิดคลังมหาสมบัติได้เลยนะเนี่ยต้นกุมภา
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วจะได้ยังไงอาจารย์
อ้าวได้เป๊ะๆเลยก็
อืม
ที่อาจารย์ไลฟ์ไปนะเมื่อวันเสาร์นะใคร
ค่ะ
อืม
ได้ฟังแล้วเราก็ต้องอธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์หรือใครที่อยากจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับอาจารย์ก็
อืม
อืม
เตรียมตัวกันเอาไว้
ค่ะ
นะตระกูลอะไรครับพี่หน่อย
กันหาโคตมะก็จะเป็นพญานาคองค์
อ่ากันหาโคตมะ
ค่ะ
สีดำนะ
นะ ที่เรียกว่าเป็นขุนศึกเป็นนักรบ
อืม
อืม
นะเป็นผู้เฝ้าสมบัติเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าปีเสือดุ
ค่ะ
นะปีเสือดุจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาแล้วก็กรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองเลยและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกระดับนะแม้กระทั่งถ้าพวกเราพวกเราก็จะเปลี่ยนแปลง
อืม มันดุมากไหมคะ? ค่ะ
อืม
นะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีถ้าเมืองเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
อ๋อ นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะอาจารย์ค่ะ
เรื่องดีเรื่องดีเพียงแต่ว่าบางคนเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็รุนแรงแล้วมันก็เหนื่อยหน่อย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ้าว เปลี่ยนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเปลี่ยนได้ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ คือมันต้องเช็คที่ลัคนาเท่านั้นนะบางคนไม่รู้คิดว่า
อืม
เอ๊ะ ต้องดูด้วยราศีไหม
เออต้องเช็คลัคนา
ที่นี่นะคะ ต้องเช็คลัคนาอย่างเดียวนะคะ อันดับแรกเลยท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาตัวเองนะคะติดต่อมาที่
อืม
ไลน์ แอท open down หรือ
พิมพ์ใต้คลิปเลย
พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยนะคะฟรีนะคะเดี๋ยวเราจะเช็คลัคนาให้ฟรีเลย
ฟรี เราจะดูให้ วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใส่เข้ามาให้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะราศีจะมีความแม่นยำน้อยที่สุดนะคะ
อืมมันจะเป๊ะ อ่า
ให้ใช้เป็นลัคนา
เออ
ดูกับอาจารย์นี่คือลัคนาจะแม่นยำกว่า
นะเหมือนเหมือนถ้าเป็นราศีเปล่าๆเนี่ยนะครับเราก็จะดูแค่เดือนใช่ไหมเช่นอย่างพี่หน่อยเกิดวันที่เท่าไหร่
อ่า ค่ะ อ่า ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกตุลา
ค่ะ
นะคือเวลาดูราศีทั่วไปเขาก็สิบห้าตุลาถึงสิบหกพฤศจิกาเป็นราศีตุล
อืม
ค่ะ
อืม
แต่พอของพี่หน่อยเอาวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดปีเกิดสถานที่เกิดผูกลัคนาปุ๊บกลายเป็นธนู
อืม ค่ะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วพอกลายเป็นธนูนี่ติดโผคนดวงดี
ติดโผ ไม่งั้นถ้าไปอยู่ที่ตุล
เออถ้าไปดูที่ตุลก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า หรือบางคนจะเช็คเป็นสองอันก็ได้ แต่จริงๆนะ ลัคนายังไงก็ต้องแม่นยำกว่าค่ะ
มันจะแม่นยำกว่ามันจะแม่นยำกว่าใครไม่รู้ก็พิมพ์มาเลยเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ให้ฟรีนะดูให้ฟรีอ่ะต่อไปนะครับเมถุนในสัปดาห์นี้ค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่าใจร้อนนะถ้าใจร้อนจะเกิดความผิดพลาดวุ่นวายได้
ค่ะ
นะโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนะมีโอกาสดีๆที่จะแก้ปัญหามีโอกาสดีๆที่จะสำเร็จสมปรารถนาแต่เน้นเน้นเลยคืออย่าใจร้อนต้องรอบคอบนะค่อยๆคิดค่อยๆวางแผน
อืม ช้าๆนับหนึ่งถึงสิบไว้นะคะ ถ้าใจร้อน
อ่าประมาณนั้นเอาให้รอบคอบอ่ะจะทำอะไรเอาให้รอบคอบนะ
ค่ะ คิดให้มันหลายรอบค่ะ บางทีเรา บางทีอาจจะเป็นคนใจร้อนแล้วก็
อืม
ตัดสินใจเร็ว
เปรี้ยวนี่ก็ใจร้อนนะเนี่ย
ค่ะ
ใจร้อนไหมเปรี้ยว
คิดว่าโอเคแล้วลุยเลยอย่างเงี้ย
เออชอบกินของร้อน
เฉพาะอาทิตย์นี้นะคะ ก็ให้ใจเย็นลงค่ะ
<laughs> เป็นวัยรุ่นแต่ชอบกินของร้อนนะ
ร้อนๆ บ้างอะไรบ้าง <chuckles>
อ๋อ เอออ้าว ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึก เสริมชะตาตลอดทั้งปี เจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษ จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท opendao หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปลัคนาสถิตกันนะ กันเนี่ยสัปดาห์นี้นะ จะมีความวุ่นวายอยู่กับการจัดการบริหาร จัดการบริวารนะ
อืม
โดยเฉพาะครอบครัวบ้าน พี่น้องที่ทำงาน อย่างเงี้ยนะเนี่ย อาจารย์เองก็เดี๋ยว
อาจารย์หยุดไปนานไง
กัน มึนเลย
ตอนนี้ต้อง
จัดยังไม่เสร็จเลย
จัดระบบใหม่ให้เรียบร้อยนะ
เออ นะ นี่นั่งนั่งดูก็โอ้โหนึกถึงตัวเอง
อืมนึกถึงตัวเองเลยเป๊ะตรงเลย
โอ้โหเหมือนเดะเลยเว้ย เออ <coughs> จัดทุกอย่าง
ต้องจัดระบบระเบียบใหม่หมด
นะ
ค่ะ
เลย
เออ น้ำไฟโทรศัพท์ที่อยู่ที่ทำงานเอกสารอะไรหมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะอืม
จัดหมดลูกน้องนี่โทรไปตามมาได้แล้วมาได้แล้ว เอออะไรเงี้ยนะ
หมดวันหยุดแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออหมดวันหยุดแล้วพักผ่อนพอแล้วนะ
ค่ะ
บางคนยังอยู่ต่างจังหวัดนี่น้องตังยังยังเดินทางมาไม่ถึงสักที
ใช่
<laughs> แบงก์ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออกันก็จะเป็นอย่างนี้วุ่นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่อะไรต่างๆนานานะแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีคือหลังจากการจัดการนี้เสร็จ
อืม
อืม
มันจะ set up เพื่อทิศทางใหม่ อ่า มันจะเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
และมีโอกาสมีโชคด้วยอ่าต้นกุมภานี้นะ
โอ้
เตรียมตัวให้ดี
ค่ะ
ต่อไปนะครับ ธนู ธนูนะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นนะ เป็นสัปดาห์แห่งโอกาสนะ สิ่งที่ล่าช้าอยู่นะ สิ่งที่ค้างค้างอยู่ เดินหน้าจัดการให้หมด พี่หน่อยนี่งานค้างบานเลย
อืม บานเลยค่ะ
นะ ทุกรูปแบบเลย ทั้งงานลาดงานหลวงนะ งานส่วนตัวงานอะไรบาน ทุกชนิด ฉะนั้นอะไรที่ค้างค้างไปจัดการ หรือแม้กระทั่งเป็นความคิดที่ค้างค้างในใจ
อืม
แผนอยากจะทำอันนี้ อยากจะทำอันนั้น อยากจะวางแผนอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเคลียร์ในสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้เคลียร์ให้
อืม
แล้วมันจะได้คำตอบ
จบนะคะ อืม
ลุยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะมันจะได้คำตอบอ่า เคลียร์ในสัปดาห์นี้นะและมีโอกาสมีโชค
อ๋อ
โอ้สาธุค่ะ
ได้เงินร่ำรวยที่รอคอยเลยนี่ อย่างนี้เลย
น้อมรับคำทำนายนะคะ
ฉะนั้นวันที่หนึ่งกุมภา
ค่ะ
เล็งดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เบี้ยวนี่ลัคนาอะไรเนี่ย
ลัคนาสิงห์ค่ะ
สิงห์เหรอ
อ่าอีกนิดเดียว นิดเดียวอีกนิดนึงนะ
อุ้ยจะถึงแล้วอ้าว ต่อไปนะครับ มีน
ค่ะ
มีนนะ ในสัปดาห์นี้ระวังเสียเพื่อน เสียคน
โอ
นะพูดจา
อืม
้
กันดีๆ นะ ควบคุมจิตใจตัวเองดีๆ อย่าอารมณ์เสีย
ค่ะ
นะ หรือหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะ
อืม
แล้วค่อยๆเคลียร์ หรืออะไรที่ผิดใจกันนิดนึงให้เคลียร์ใจกันเลย
ค่ะ
อย่ามัวทิ้งค้างหรืออย่าไปคิดเองนาน พอไปคิดเองนาน
อืม
คิดเกินนะ เพื่อนก็คิดไปคิดมาอ้าว ไม่ work เลยอะไรเงี้ย
อย่าพูดสองแง่สองง่ามมีไหมอาจารย์
เออนะ แล้วมันจะ
หรือว่าอย่าพูดตรงเกินไป
เคลียร์ได้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะครับ
ค่ะ
อย่าทิ้งนานนะ ต่อไปนะครับพฤษภ สิ้นสุดการรอคอยนะ
ใครรออะไรก็หมดแล้วใช่ไหมอาจารย์ช่วงนี้
เออ ใครที่รอคอยอะไรอยู่นะในสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีนะและจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว
ค่ะ อืม
นะเพื่อนพ้อง พี่น้องนะพนักงานใครเป็นเจ้าของกิจการก็ประชุมรวมเลยขอไอเดียร่วมกันทำให้มัน
อืม
เกิดการขับเคลื่อนแบบร่วมกันเป็นการสนับสนุนโดยรวมร่วมกันอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอะไรที่คลี่คลายได้ไปในทิศทางที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ต่อไปนะครับตุลนะ มีอะไรที่ พิเศษก็คือจะได้ไปพบปะสังสรรค์
โอ้อันนี้
กับเพื่อนเก่าลูกค้าเก่าลูกน้องเก่า
เขาเรียกว่าลาภปากไหมอาจารย์
เออก็ดี
อ่าก็ดีนะอย่างนี้ระวังความอ้วนเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่ม
ก็คือกินฟรีก็ได้
ไปไหนก็ฟรีอย่าง
ขึ้นนะ
พบปะสังสรรค์เออจะกินฟรีอย่างเดียวก็ก็พอได้นะ
นี้ค่ะ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
ค่ะ
เออก็คือมีโอกาสได้ไปพบปะสังสรรค์ไป
อืม ค่ะ
happy นะไป chill out กันคุยกันเรื่องเก่าๆนู่นนี่นั่นแต่ก็คืออย่าไปกินฟรีแล้วกันนะเดี๋ยวบริวารจะมีปัญหาเขาอาจจะหมั่นไส้เคืองได้เราก็
อืม
action เป็น คือเป็นหัวหน้าก็ได้ช่วยดูแลอะไรอย่างนี้นะและระมัดระวังผิดใจกับบริวารในสัปดาห์นี้เออสัปดาห์นี้นะ
ค่ะ อ่าถือว่าสบายนะคะเรื่องนี้ ค่ะ
ลัคนาสถิตมังกร มังกรชาวมังกรทั้งหลายนะเขาเรียกว่าสัปดาห์แห่งการรอคอย
อืม
อ่าบางบางคนเมื่อกี้เขามีสิ้นสุดสิ้นสุดการรอคอยแต่อันนี้อันนี้
รอวะ รอวันที่หนึ่ง
รอรอคอย
มังกรต้องรอก่อน อดทน นะ มันมีความหวังแล้วก็รอรอแล้วรอเออต้องอดทน
พี่อุ้มบอกว่าพี่อุ้มบอกว่ารออีกแล้วเหรอคะ
อ่ะรอ
<laughs>
<laughs> และอะไรอีกต้องให้กำลังใจตัวเองนี่แหละให้กำลังใจตัวเองเลยรอและรอ
ใครที่ห่อเหี่ยวท้อแท้
เออก็ก็เหี่ยวไปอีกนิดนึงรอก่อน
เออ
ค่ะ
แต่อะไรรู้ไหมมันจะผ่านไปได้ด้วยดีในสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราคิดอยู่หรือรอคอยคาดหวังมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม ค่ะ
ปลายเดือนและต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ความสำเร็จมาแล้ว
นี่ไง วันที่หนึ่งนี่ไงอาจารย์
อ่าโชคดีด้วย
ค่ะ
นะจะสมปรารถนา
อืม
ต้องการสิ่งใดอธิษฐานมากๆในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นี้อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานขอให้สำเร็จสมปรารถนาขอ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 อย่างนี้เลยนะแล้วใครที่เวลาอธิษฐานอาจารย์สอนแล้ว ให้ทำยังไงบ้างเปี้ยวจำได้ไหม
อืม
ระลึกบุญ
ค่ะ
ปักจิตไว้ที่ลิ้นปี่ระลึกบุญให้มันแผ่ซ่านเลยนะเรียกว่าความชำนาญในการระลึกนะเอาที่ลิ้นปี่ก่อนนะ
ค่ะ
ระลึกบุญเสร็จปุ๊บแผ่เมตตากำหนดจิตวางคิ้วนะแผ่บุญขออุทิศบุญนี้นะส่งให้กับหลวงปู่เทพโลกุดรพระอุตตรมหาเถระ ขอหลวงปู่ได้ช่วยนำส่งผลบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้เลยนะและช่วยเจรจากรรมให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ด้วย นี่เสร็จแล้วก็ขอพรขอพร กำหนดจิตกลางกระหม่อม
ค่ะ
อืม
นะขอพรนะเอออย่างเงี้ยเนี่ยทำอย่างนี้ทั้งสัปดาห์เลยใครเป็นชาวมังกร
ค่ะ
จะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนา
ถึงจะรอคอยแต่ก็จะสำสำเร็จ
สำเร็จ
ค่ะ
อดทนเอาไว้และให้อธิษฐานไปด้วย สิงห์
มาแล้ว
อ้าวมาแล้วถึงเปรี้ยวแล้วนะและชาวสิงห์ทั้งหลายนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ย ทุ่มเทตั้งใจ
อืม
นะต้องตั้งใจต้องฟิตปั้นโปรเจกต์ด้วยความพิถีพิถันโอ้เหมือนเหมือนจะแม่นมากเลยเนี่ย
เหมือนจะไม่ <laughs>
นะเปรี้ยวเหมือนจะแม่นมากเลยเนี่ยเออ
ใช่อันหนักอันหนักอึ้ง
ต้องทุ่มเทต้องตั้งใจต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ปั้นด้วยความพิถีพิถันนี่นะ
โอ้โห
คือถ้าใครไม่มีโปรเจกต์นะใครไม่มีโปรเจกต์ไม่ได้ทำอะไรก็ไปทุ่มเทให้ครอบครัวลูกหลานพี่น้องนะวางแผนจัดการนู่นนี่นั่นทำอะไรใหม่ๆอย่าอยู่กับที่
ค่ะ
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 นะสิงห์เนี่ยนะต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในสัปดาห์นี้อย่าอยู่กับที่
ค่ะ
ค่ะ
นะอย่างน้องเปรี้ยวเนี่ยโอ้โหพิถีพิถันทุกรายละเอียด
อย่างเลยนะตอนนี้
เออแล้วมันจะดีนี่มันจะดีมากเลยนะและมีโอกาสมีโชคเช่นกัน
อื
อืมไม่ได้
นะ
ม
เลยรอบนี้แต่ละ
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัว
นี่แต่ฟังมาตั้งแต่วันเอ่อแรกอันแรกเลยนะอาจารย์มีโชคกันหมดเลยนะ
เออ เออก็ดีดีกันหมดอะนะสัปดาห์ที่ดีนะเปรี้ยวก็พิถีพิถัน
ค่ะ
ค่ะ
นะอ่าต่อไปครับกลุ่มลัคนาสุดท้ายลัคนาสิทธิกลุ่มนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า เป็นสัปดาห์แห่งโอกาส ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน action เข้าไว้ขยันมากรวยมากขยันมากมีโอกาสมากนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ต้องไปรอว่า เออเราจะทำยังไงดีเราต้อง action เองอยากขอใครช่วยเราต้อง action เราต้องเอ่ยปากเราต้องพูดนะ
อืม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
สู้ไปก่อนเดี๋ยวจะมีคนช่วยใช่ไหมคะ
เออใช่แต่เราต้อง action ไงคำว่าเป็นที่พึ่งแห่งตนคืออยากได้อะไรก็ต้องต้อง
อืม
action อะนะอยากได้ความช่วยเหลือก็ต้อง
อืม
action ไปขอความช่วยเหลือ
อืม
ไม่ใช่มัวอายมัวเหนียมอยู่
อ่า
อยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยนะเออ และลงมือทำนะและขยันมากๆมุมานะมีโอกาส
อืม
ค่ะ
สำเร็จสมปรารถนาทุกประการเลย
ค่ะ
ครบถ้วนเรียบร้อย
อันนี้ก็ครบหมดแล้วของในรอบปีนี้นะคะตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
นะเออ เออ แล้วก็วิเคราะห์ดวงดาวถามกันมามากเลย
ค่ะ
ของวันที่หนึ่งอาจารย์ทำคลิปไม่ทันเลยทำสรุปให้ไปแล้วดูกันเอาเอง
สรุปไปแล้วนะคะดูเข้าไปได้
เออดูกันเองช่วยแชร์ให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะ ถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะ
ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการทางช่อง
<laughs> อืม
YouTube ของเรานะคะอย่าลืมเข้าไปกดที่ช่อง YouTube กดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะเสร็จแล้วไปกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อให้คลิปใหม่ๆคลิปดีๆของเรานะคะเด้งไปที่หน้าจอของท่านและจะได้เห็นคลิปล่าสุดเลยนะคะ
อืม เวลาลงเนี่ย เห็นไหมพอบอกตรวจสุขภาพดวงประจำปีปุ๊บลงปั๊บอ้าวให้ได้ดูก่อนเลย
เออ ลงปั๊บ ท่านจะได้เห็นทันทีเลยนะคะอืมค่ะ
ไม่งั้นคิวยาว <laughs> ตอนนี้คิวคิวเริ่มแน่นแล้วเออนะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
สามารถติดตามกดไลค์อาจารย์ได้ที่นะคะเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมและเพจเปิดดาวรู้ทันดวงค่ะ
อืม
แถมยังมีนะคะ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะคะและมีอีกหนึ่งอย่างให้ติดตามนะคะก็คือ TikTok ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์
โอ้โห
โอ้โห
อุดมค่ะ
เดี๋ยวนี้มี TikTok แล้วเหรอ
อันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
คนติดตามเยอะมากนะ อยากให้เข้าไปดูนะคะ
เอออันนี้ก็คือน้องเปรี้ยวทำให้นี่แหละเออเป็นเจ้าแม่
ค่ะ
TikTok ให้แล้วก็จริงๆยุคนี้มันก็เป็นยุคออนไลน์เนาะ
อืม
อาจารย์มีคอนเทนต์ดีๆก็อยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นำไปไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยนะหรือถ้าอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ
ค่ะ
จะมีลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ กลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
อืม ค่ะ
มาคุยกันได้ อยากจะคุยอะไรคุยกันได้เลยนะ แต่เวลาจะคุยอย่าพิมพ์เฉยๆนะ ต้องใส่ตัวแอดด้วยนะ ไม่งั้น
อืม
ผมจะมองไม่เห็น
ค่ะ
นะ แต่ยกเว้นเรื่องเดียว มาแอดชื่ออาจารย์แล้วบอกอาจารย์
ขอดูดวง
ถามดวงขอดูดวงอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะ คือยกเว้นเรื่องดูดวง แต่เรื่องอื่นคุยก็ได้ เรื่องธรรมะ เรื่องการปฏิบัติ เรื่องอะไรภาพรวมของเหตุการณ์นู่นนี่นั่น อย่างนี้เราคุยกันได้ทุกวันนะ ก็คือเป็นกลุ่ม Open Chat ท่านเข้ามาได้เลยนะ เวลามีข่าวสารดีๆ ผมก็จะส่งไปทางกลุ่มอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ชอบธรรมะปฏิบัตินะ การฝึกสมาธิ การอุทิศบุญ การแผ่เมตตา การทำยังไงให้มันถึง ทำยังไงให้ความทุกข์มันทุเลาเบาบาง มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะโดยล้วน ท่านก็มากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาลงคลิปลงบทสวดมนต์ ท่านก็ใช้ได้ทันที
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็มีมนต์คาถาท่านท้าวเวสสุวรรณนะเนี่ย
อืม ไป
อืม
ใคร
ดาวน์โหลดกันได้เลย
ใครยังสวดไม่เป็น
อืม
ค่ะ
รีบด่วนเลยนะ
ค่ะ
เป็นการเปิดคลังมหาสมบัติเลยนะ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ